อ่านะครับนักศึกษานะครับนะตอนนี้นะครับนะเรามาเขียนวงจรแล้วนะครับนะตัวนี้ก็คืออะไรฮะ เราก็ต่อตามนี้เลยนะครับนะต่อตามนี้เลยนะอันนี้ครูจะใช้ปากคีบนะฮะเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับอันนี้นะฮะ อ่าก็ต่อตามนี้ก็คือไฟนะครับตรงนี้ป้อนบวกก็ได้บวกก็ได้ลบก็ได้นะครับบวกก็ได้ลบก็ได้ตรงนี้นะครับ อ่าโหลดก็คือฝั่งไหนก็ได้นะครับอันนี้โหลดมอเตอร์ก่อนนะครับนะ อ่านี่ก็คือละใช้ปากคีบนะครับนะปากคีบคีบนี่อ่าเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับอ่าปากคีบคีบนี่แล้วก็ละฮะนี่ก็คือขดลวดใช่ไหมครับ อ่าขดลวดนะฮะ อ่าเราป้อนตรงนี้นะขดลวดตรงนี้อ่าเป็นบวกลบนะตรงนี้เป็นบวกลบนะ อ่าแล้วก็แบตเตอรี่อืมเดี๋ยว เห็นไหมเนี่ย จะชวนละหุหน่อยเนาะ อ่าเนี่ยนะครับ อ่าสำหรับต่อกันละฮะนะมันจะชวนละหุหน่อยนะ อ่าตรงนี้บวกบวกลบนะครับบวกลบนะตรงนี้บวกลบอ่าบวกลบแต่ดูนะครับมอเตอร์นะ อ่า ปึ๊บ หมุน อ่าสลับมาตรงนี้บ้างนะครับนะนี่คือสลับตรงฮะขดลวดนะครับนะสลับขดลวด อ่าดูถ้าเกิดมอเตอร์หมุนไปทางไหนนะครับตอนนี้ ครูสลับตรงนี้นะครับสลับตรงนี้นะฮะนะตรงนี้นะครับจาก คอรีเลย์ไอจากนะฮะ อ่า จาก contact นะครับก็คือเปลี่ยนตรงนี้นะ อ่า ดี ซี นะครับไม่มีปัญหานะฮะ ดี ซี อ่า อ่า นี่ให้ดูหลายรูปแบบนะครับตอนนี้นะ อ่า อ่าหมุนกลับไปนะฮะเห็นไหมเนี่ย อ่าสลับกันได้นะครับ อ่านะครับตอนนี้มาคุมหลอดไฟนะครับอ่าตอนนี้มอเตอร์ไม่เอาแล้วเอาหลอดไฟบ้าง หลอดไฟสิบสองโวลต์นะครับอ่าแล้วสายคีบออก อ่าสายคีบนี่มาคีบนี้ อ่าสายคีบคีบนี้นะครับคุมหลอดไฟ อ่ามอเตอร์ใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้หลอดไฟนะครับหลอดไฟ ตอนนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะฮะ อ่า อ่านี่พูดถึง ดี ซี นะครับสลับไปตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับสลับตรงไหนก็ได้นะซ้ายขวาได้หมดนะครับ อ่า อ่า สลับตัวนี้นะครับ อ่าเวลานักศึกษาทดลองก็จะต้องนะนะให้ความสำคัญละเอียดละเอียดหน่อยนะ นะครับ อ่า จากขั้วแบตเตอรี่ อ่าถ้าเป็นหลอดไฟยังไม่มีผลอะไรอ่าเราสลับตรงนี้นะครับนะหลอดไฟไว้ฝั่งนี้บ้างนะครับก็คือนะฮะสลับจากนี้เนี่ย ไว้ตรงนี้เนี่ยนะสลับนี่มาไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับนะเพียงกูกูแค่นะ สลับสายนี่ อ่า สลับสายนี่ นี่นะฮะ อ่า อ่าตัวนี้นะครับนะ ถ้าเป็นสอง contact นะสอง contact ก็คือแล้วเราก็เลือกอย่างละ contact ใช่ไหมครับ อ่าอย่างนี้นะครับนะการทำงานก็เหมือนกัน อ่านะครับนะนี้นะ อ่าคุณได้เขียนวงจรแล้วนะครับนี่นะครับเราไปต่อนะครับควบคุมไฟ ดี ซี ก็ได้ เอ ซี ก็ได้นะครับแต่ตัวนี้นะฮะ อ่า นี้ครูจะไปควบคุมหลอดไฟนะสิบสองโวลต์กับนะมอเตอร์นะครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้สามารถสลับได้บวกลบนะครับสามารถสลับได้นะครับบวกลบนี้ในกรณีที่เป็นไฟแล้ว ดี ซี นะฮะนะไฟ ดี ซี นะครับไฟ ดี ซี อ่าส่วนนี้เราป้อนแล้วบวกก็ได้ลบก็ได้นะตรงขดลวดนะครับบวกก็ได้ลบก็ได้นะครับนะเรามาดูนะครับอันนี้สายมันก็ค่อนข้างจะอะไรฮะเยอะไปหน่อยนะครับนะไม่เป็นไรนะฮะทดลองให้ดูเฉยๆนะครับตรงนี้นักศึกษาคงไปต่อเองนะแต่เวลาเธอไปต่อเธอก็อย่าอย่าไปต่อให้มันซับซ้อนมากใช้ควบคุมแค่อันเดียวพอนะครับนะเดี๋ยวมันจะงง อ่าตัวนี้นะฮะเนี่ยเป็นวงจรอันนี้นะครับอ่าจะดูนะครับ อ่านี่จะเป็นขดลวดใช่ไหมครับเนี่ยขดลวดเนี่ยนะครับนะสลับได้บวกลบนะครับอ่าเดี๋ยวดูนะ อ่าปึ๊บ อ่าฮะ อ่าแต่แบบนี้นะครับเราทำงานพร้อมกันเลยนะครับนะก็เวลาตัดทำงานก็ทำงานพร้อมกัน เราเลือกใช้อันเดียวก็ได้นะครับนะสองอันก็ได้นะครับ อ่า อ่าตัวนี้ก็คืออะไรฮะนะเป็นไฟฮะ นะไฟ ดี ซี นะครับนี่สิบสองโวลต์หมดนะครับนะใช้สิบสองโวลต์หมดอ่าตอนนี้อ่านักศึกษาก็มาดูตรงนี้อ่าในกรณีนี้นะ electric ไปไหนเอ่ยนี่นะครับตอนนี้นะครับครูจะใช้ ตัวนี้เนี่ย นะ จะไม่เอาแล้วไฟ ดี ซี ไฟ เอ ซี ได้ไหมครับได้ไหมได้อ่านี้จะเป็นละ นะเป็นหลอดไฟนะครับสองร้อยสิบโวลต์ได้ไหมครับ อ่านี่อาจจะเป็นละ หลอดไฟนี่จะเป็นละพัดลมได้ไหม ได้ นะครับเป็นพัดลมก็ได้นะนี่ก็ตรงนี้ก็ เข้าแล้ว เสียบปลั๊กเข้าไปเลยนะครับนะ สองร้อยสิบโวลต์เลยนะครับหลักการในงานทำงานก็จะเหมือนกับเมื่อกี้นะครับเพียงแต่เปลี่ยนแหล่งจ่ายเป็นละไฟ ดี ซี นะ ดี ซี เป็น เอ ซี แล้วตัวนี้นะครับเราจะถูกส่วนนี้ไม่ได้นะไป เอ ซี นะเราเอามือละไปสัมผัสตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ช็อตเลยนะครับนะแต่สัมผัสตัวนี้ได้นะครับสัมผัสตัวนี้ได้นะครับ อ่า อ่านี่นะฮะนะ อ่านี่สอง contact นะสอง contact นะ เอ ซี ก็แค่นี้นะครับนะจะไฟ เอ ซี เนี่ยนะ สัมผัสไม่ได้นะครับนะเพราะว่ามันแยกกันนะครับ อ่า เราก็จะมาดูอีกนะครับนะอีกอันหนึ่ง อ่าเราจะมาต่ออ่าอันนี้ครูครูจะไม่ทดลองนะครับเดี๋ยวจะทดลอง เอ ซี เลยดีกว่าเนอะครับนะทดลอง เอ ซี เลยดีกว่านะ นะฮะทดลอง เอ ซี เลยดีกว่านะครับ นะครับนักศึกษานะครับนะ เราก็จะมานะครับนะ เราก็จะมาต่อครับนะรีเลย์ควบคุมไฟนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับไฟกระแสสลับนะครับอันนี้นะครูใช้รีเลย์แค่นะครับนะก็คือปิดเปิดธรรมดานี่แหละนะครับนะง่ายดีนะครับนะ อย่างนี้นะครับนะแล้วก็สามารถต่อได้นะครับนะแต่การต่อสายก็จะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับเพราะมีสอง contact นะครับ อย่างนี้ก็ต่อได้นะครับแต่อันนี้ก็คงจะไม่ให้ต่อแล้วนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นคลิปที่เป็น เอ ซี อย่างนี้แล้วนะครับนะ เอ ซี ก็คือจะให้ดูคลิปเดียวก็แล้วกันนะฮะจะไปต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ได้นะครับนะตัวนี้นะครับอย่างที่สอนมา ข้างต้นแล้วนะครับอันนี้นะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะครับเนี่ยเห็นนะครับเนี่ย ไอ้ส่วนนี้เธอมาดูนะครับเนี่ยชุดขดลวดใช่ไหมครับนะนี่ป้อนไฟนะครับ บวกก็ได้ลบก็ได้ใช่ไหมครับเนี่ยคือไฟจากมาจากนี้นะครับแบตเตอรี่นี่นะครับนะบวกลบนี่ก็ได้ อ่าสลับนี่คือละบวกลบนี่ได้นะครับ อ่า และตัวนี้เรามาดูนะครับส่วนนี้ส่วนที่เป็นชุด contact นี่ใช่ไหมครับชุด contact นี่เนี่ย อ่านี่ก็คือจะใช้ปากคีบไม่ได้แล้วนะมันอันตรายนะครับเพราะไฟมันสองร้อยยี่สิบโวลต์นะเพื่อความปลอดภัยนะครับอันนี้คือความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง นะครับนะถ้าทำงานไม่มีความปลอดภัยนี่ไม่ได้เลยนะครับนะ เวลานักศึกษาปฏิบัติงานนี่กันนะมันไม่คุ้มนะครับนะ สองร้อยสิบโวลต์เนี่ยไม่คุ้มนะครับนะ ต้องบัดกรีให้แน่นหนาไว้นะครับทีนี้นะครับนะนี่ก็คือแล้วก็ต่อตามนี้เลยนะครับนะต่อตามนี้เลยนะฮะนะเนี่ยคือไฟสองร้อยสิบโวลต์เข้ามาเนี่ย ครูบอกว่าตัวนี้หลอดไฟจะสลับตรงนี้ก็ได้นะครับเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะฮะหรือตรงนี้จะเป็นอะไรครับนะจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ได้ตรงนี้เนี่ยต่อเนี่ยครับเนี่ยเหมือนเหมือนอย่างไรตัวเนี้ย ที่มีละเตาเสียบเหมือนที่เอามาให้ดูนะครับนะจะเสียบตรงนี้ก็แหละนะเป็นสำหรับเสียบอยู่เนี่ยตัวเนี้ย เสียบปลั๊กนะ ไปเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยได้นะครับตัวนี้อ่าเราก็มาดูใช้แค่สองขาเนี่ยนะครับนะสองขานี่ นะอ่ะ นี่ครูก็บัดกรีแล้ว อ่ามาดูนะครับนะต่อตามนี้เลยนะฮะ ไฟเส้นหนึ่งมาเข้าแล้วครับนะ มาเข้ารีเลย์เนี่ยนะครับไฟเนี่ยนะฮะนะเข้ารีเลย์นะครับนี่ปลั๊กนี่ นะปลั๊กหนึ่งนะครับเนี่ยปลั๊กเสียบเนี่ยเห็นนะครับไฟเส้นหนึ่งมาเข้ารีเลย์ อีกส่วนหนึ่งนะฮะนะ ออกจากรีเลย์ใช่ไหมครับก็ไปเข้าหลอดไฟใช่ไหมครับนะหลอดไฟใช่ไหมฮะหลอดไฟเนี่ยอ่าใช้บัตรจีเลยนะครับหลอดไฟเนี่ยนะฮะบัตรจีเลยแล้วนะ จากปลั๊กอีกเส้นหนึ่งตรงนี้นะครับนะปลั๊กอีกเส้นหนึ่งมาเข้าแล้วหลอดไฟตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าตรงนี้อ่า อ่าตัดสายมาแล้วนะครับนะ อ่านี่นะครับอันนี้ทีแรกครูจะไม่สอนแล้วนะครับนะเวลาตัดสายมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับสำหรับขันนี่ใช่ไหมถ้าเราตัดสั้นเนี่ยนักศึกษานะครับตัดสั้นเนี่ยแล้วส่วนมากนะ ไฟฟ้าช็อตหรืออะไรฮะเบรกเกอร์ตัดไฟฟ้าช็อตอันตรายนะนะสังเกตนะครับเนี่ยเธอดูนะครับอันนี้หน่อยนะ เนี่ยตัดสั้นปุ๊บแล้วเรามาต่ออย่างนี้นะครับบางทีถ้าไม่ไม่มีความรู้นะครับนะไม่มีความรู้ก็คือแล้วแต่ส่วนมากอ่ะจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือแล้วต่อแบบนี้ แล้วก็มัดอย่างนี้นะครับเนี่ยปอกสายไฟแล้วนะแล้วก็มัดบางทีเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย มันไม่สนิทนะครับตัวนี้นะอ่าดึงไปดึงมาเดี๋ยวก็หลุดเนี่ย หลุดปุ๊บเดี๋ยวผมไปช็อตนี่ปุ๊บช็อตกันเลย นะผิดอย่างนี้นี่ไม่ได้นะครับนะอันนี้ก็คือนะนะสอนเป็นเพื่อให้ความรู้นะครับบางทีก็เก็บเล็กๆน้อยๆนี่นะครับนะใส่อย่างนี้ไม่ได้ อ่า เพราะอะไรฮะ ตอนที่ขันน็อตเข้าไปเนี่ยนะก็คือมันอะไรครับ มันด้านด้านเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันก็หลุดนะครับนะมันเดี๋ยวมันก็หลุด อย่างเงี้ยดึงไปดึงมาเนี่ยเนี่ยแล้วก็หลุดเนี่ย อ่าอ้าว ทำไงปอกให้ยาวหน่อยนะยาวหน่อย อ่าปอกให้ยาวหน่อยนะครับ อ่าวิธีที่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็คืออ่าส่วนมากไม่ได้สอนเลยนะเนี่ยนี่อ้าวผมลงลง YouTube อ่ะนะสายมีอย่างนี้นะครับนะเนี่ยปอกให้ยาวหน่อยมัดเลยครับนะมัด อ่า อ่ามัด อ่าบางคนก็แล้วยาแล้วก็มัดอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ามัดอย่างนี้อ่า นี่ก็ได้พื้นที่มากหน่อยหนึ่งนะครับอ่ามัด มัดอย่างนี้นะครับมัดอย่างนี้เนี่ย อ่ามัดอย่างนี้ มัดอย่างนี้นะ อันนี้ก็แล้วโอ้ถูกแน่นอนเลยอาจารย์เนี่ยผมทำถูกแล้วนะถูกแน่นอน ถูก นะ แต่ถูกไม่หมด นะนี่ก็คือละใช้ไปนานๆก็เลยเดี๋ยวก็แล้ว ก็หลุด นะนะหลุด อ่าหลุดเกิดอุบัติเหตุอ่าหลุดนะครับอ่าหลุดขาด อ่า แบบนี้ก็ถูกเหมือนกันถูกไปหมด อ่าตัดให้ยาวหน่อยอ่ะ นะตัดให้ยาวหน่อยตัดยาวหน่อยแล้วก็มัดนะตัดให้ยาวหน่อยแล้วก็มัดอย่างนี้อ่าบางคนละเอาอย่างนี้ไม่ถูกใช่ไหมตัดให้ยาวอย่างนี้อ่าผมต้องถูกแน่เลย อ่าแล้วก็มัดอย่างนี้ อ่า ตัดให้ยาวอย่างนี้แล้วก็ฮะ ทำอย่างเงี้ยมัดอย่างนี้ โอ้อย่างนี้ก็โอเคนะครับเนี่ยมัดอย่างนี้เนี่ยอ่ามัดอย่างนี้เนี่ยโอเคนะครับแล้วก็ขันใช่ไหมครับ อ่านี่ก็รับได้นะครับอ่าโอเคก็ถูก อ่านี่ก็คือใกล้เคียงแล้ว อ่านี่ก็ละมันจะนะฮะ ดึงดันไว้นะครับอ่าก็คือแล้วมันจะละติดเกลียวอย่างนี้ อ่าแบบหนึ่งแบบสองนะครับก็พอได้นะฮะแบบหนึ่งแบบสองก็แต่ส่วนมากก็จะต่อแบบหนึ่งแบบสองกันนะฮะ อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่านี่ก็คือแล้วฮะวิธีที่ถูกต้อง นะครับ อ่าและมีอีกอันนึงนะครับนะนะซึ่งไม่เหมือนใครนะครับแต่นี้นะครับเอาแบบนี้นี่แหละสายนี่แหละ อ่า อ่าสมมติว่าถ้าสายทองแดงมันมากนะครับสายทองแดงมันโอเคมันพอมีมากหน่อยเราทำอย่างนี้เลย แบ่งครึ่งทองแดงเลย อ่าเกี่ยวก่อนแล้วครับแบ่งครึ่งทองแดงเลย อ่าแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับแบบเมื่อกี้โอเคนะครับ อ่าเราใช้อย่างนี้เลยนะครับปึ๊บอย่างนี้เลย มัดหัวมัดท้ายเลย อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ามัดหัวมัดท้ายอย่างนี้เนี่ย อ่าก็คือแล้วเนี่ย ขันเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็ไปละ ไปขัน อ่า อ่า อ่าไปขันตัวนี้นะครับอ่านี่ก็คือแล้วฮะอ่าก็จะได้นะครับ อ่า อ่านี่นะฮะ อ่าอย่างนี้นะครับอ่าอย่างนี้ก็ได้หรือแบบอ่านี้ก็ได้นะครับส่วนมากนะถ้าเป็นทองแดงมีทองแดงเยอะนะครับอ่าทองแดงข้างในมันเยอะก็ใช้แบบนี้นะครับถ้าทองแดงไม่เยอะก็ใช้แบบอะไรครับ อ่าดูอย่างนี้แหละจะแน่นกว่าไหม แน่นกว่าไหมครับอ่าแน่นกว่านะครับนะ แน่นกว่า อ่าถ้าทองแดงน้อยๆนะครับทองแดงน้อยๆนะทองแดงไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับแบบนี้จะแน่นกว่านะครับนะทองแดงไม่เยอะมากเท่าไหร่ อ่าอย่างนี้มีทองแดงน้อยอย่างเงี้ย นะทองแดงน้อยอย่างเงี้ยนะหรือสายไฟน้อยอย่างเงี้ยนะครับ แยกไม่ได้ฮะแล้วก็ทำแบบนี้เลย นะครับทำแบบนี้เลยนะครับ อ่า ปั๊บอย่างนี้เลยนะครับอ่าหมุนอย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ยเนี่ย อ่านี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ อ่านี่ก็คือที่ถูกต้องนะครับนะที่ถูกต้อง อ่าที่ถูกต้องนะฮะนี่จะละมันจะละ นั่นได้นะครับนะขันได้ อ่ะอันนี้เราก็มาดูนะครับอันนี้นะฮะแน่นหนาเลยนะครับเนี่ย นี่บัตรคีไปเลยนะครับอ่าอ่า ปึ๊บมาวางดูสิ อืม อืม อ่า นี่ยังไม่เสียบปลั๊กนะครับนะยังไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนะครับตอนนี้เราต่อแล้วนะฮะต่อได้แล้ว อ่านะครับอ่ารีเลย์ปึ๊บ อ่าทำงานแล้วนะฮะนะยังไม่เสียบปลั๊กนะพอเสียบปลั๊กปุ๊บไฟก็ต้องติดละ อ่าอ่าตอนนี้เราก็จะเสียบปลั๊กนะแต่เวลาเสียบปลั๊กคืออย่าไปจับตัวนี้นะครับนะอันตรายนะครับนะไม่ได้นะครับอ่าตัวนี้ก็คือนะฮะอันตรายเลยนะฮะอ่าถึงชีวิตเลยนะ อ่าก็คือแล้วฮะ ตัวนี้เรานั่นได้นะครับอ่าอันนี้คุณจะเสียบปลั๊กนะครับอันนี้จะเสียบปลั๊กเลย อ่าเสียบปลั๊กปุ๊บลองดูสิ อ่าปุ๊บ อ่า อ่าแล้วคือละเดี๋ยวทำงานนะปุ๊บ นี่นะครับ อ่า อ่านี่นะครับโคมสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อ่า อ่า นี่ก็คือละฮะนะ อันนี้ก็ต่อได้นะแบบนี้ก็ต่อได้นะครับนะ แบบนี้ก็คือปิดเปิดไฟธรรมดาเนี่ยปั๊บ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 เนี่ยนะฮะ ปิดไฟธรรมดาเลยตัวนี้ก็คือเราก็มาต่อกันแล้วฮะทำเป็นแล้วฮะใส่ปลั๊กนะครับนะตรงนี้เราก็มาฮะตรงนี้ใส่ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยตรงนี้แล้วก็ปลดไฟนี้ออกเลยเนี่ยใส่ปลั๊กอย่างนี้เนี่ย อ่าเราตรงนี้ออกเนี่ยแล้วก็แล้วฮะใช้ปลั๊กนี้นะเสียบเข้าไปเนี่ย อ่าปลั๊กนี้เสียบเข้าไป อ่าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ได้นะครับอ่านี่ก็คือแล้วครับ วิธีการ ต่อใช้งานรีเลย์นะครับต่อใช้งานรีเลย์ นะ อ่านี่นะฮะปึ๊บ สลับซ้ายสลับเทได้นะครับ อ่า อ่าตอนนี้ถ้าสมมติว่านะครับนะถ้าเป็นไฟถ้าเป็นรีเลย์สองร้อยสิบโวลต์นะครับรีเลย์สองร้อยโวลต์เราก็ละฮะต่อเจ้าไฟกันได้เลยนะครับอันนี้ก็คือแต่ที่กูใช้ใช้ส่วนมากจะใช้สิบสองโวลต์นะครับเพราะว่านะครับเวลาเด็กเวลาให้เด็กทดลองเนี่ยมันจะนะครับมันจะมีอันตรายน้อยหน่อยนะครับนะ คือเป็นอันตรายไม่คือเป็นอันตรายน้อยมากนะครับนะเพราะว่าถ้าเป็นสองเล่นสองร้อยโวลต์นะครับไฟมันสูงนะครับอาจถึงชีวิต นะมันเป็นเป็นการคุ้มนะครับ อ่าอันนี้นะฮะอ่าวิธีการต่อใช้งานรีเลย์นะครับนะครูก็อธิบายไว้แล้วนะครับนะไปดู YouTube เก่าๆกันละกันอันนี้ก็ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมแล้วคลิปต่อไปก็จะมีอีกนะครับนะวิธีการต่อมอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวาอย่างเงี้ย ระบบขับเคลื่อนล้อนะครับมันมีเยอะนะครับรีเลย์นะฮะนะ อ่ะวันนี้ไว้แค่นี้นะครับ